ลู่วิ่งไฟฟ้า Mercury Ghost Rider MI4 AC Power 4.5 HP ตัวเครื่องมีความสวยงามล้ำสมัย วัสดุ ABS มีความยืดหยุ่นแข็งแรงทนทาน หน้าจอเป็นแบบ LED สวยงามเรียบหรู เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน มอเตอร์ AC ขนาดใหญ่ ให้กำลังสูงถึง 4.5 แรงม้า แล้วยังให้เสียงที่เงียบเบา มีระบบรองรับแรงกระแทก ให้คุณรู้สึกนุ่มนวล ปรับความเร็วตั้งแต่ 1 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีปุ่มคีย์ลัดบนหน้าจอ เพื่อความสะดวกได้มากยิ่งขึ้น ขนาดของสายพานกว้าง 52 และยาว 155 เซนติเมตร เพียงพอสำหรับพื้นที่วิ่ง ปรับความชันด้วยระบบ Auto Incline ได้มากถึง 18 ระดับ รองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้ถึง 150 กิโลกรัม Safety Key หยุดฉุกเฉิน